และนี่คือ 3 คลาสที่หาโคตรจะง่ายแต่สุดจะโหดในเกม 99 คืนในป่าอยากได้ไซบอร์กอย่าลืมกดใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ ไม่มีไซบอร์ก MongU มี
พี่พี่คลาสโหดมันหายากเกิน ผมจะทำยังไงดี
ไม่ต้องห่วงน้อง เราไม่จำเป็นต้องมีเพชรเยอะก็สามารถเทพได้นะ เพราะวันนี้พี่มากับ3คลาสหาง่ายสุดโหดยังไงล่ะ มาที่อันดับ3 Ranger เป็นอีกคลาสที่หาง่ายมากๆ แถมอุปกรณ์ที่ให้มาตอนต้นเกมก็ยังดีสุดๆด้วยอย่าลืมไปลองหามาเล่นกันนะ อันดับ2 Snowman เรียกได้ว่าเป็นคลาสน้องใหม่มาแรงช่วงนี้เลย แถมเหมาะกับเทศกาลช่วงนี้ด้วย ถึงเมืองไทยจะไม่มีหิมะตกก็เหอะนะ มันจะมาพร้อมกับ Snowball Cannon ที่ damage ไม่ได้แรงมาก แต่ว่ายิงรัวสุดๆ แถมยัง reload เองได้ และถ้ายิงโดน 6 เม็ดจะ slow มอนได้ด้วยนะ อันดับ1เอเลียนเรียกได้ว่าเป็นคลาสสุดโหดอีกคลาสหนึ่งเลย และ skill ของมันเนี่ยก็ทั้งวิ่งเร็วมองเห็นกลางคืน และยังได้ปืนเลเซอร์ที่ไม่ต้องหากระสุนมาใช้อีก แถมหาง่ายสุดๆด้วยใช้แค่100เพชรเอง โคตรแนะนำเลยนะ แล้วน้องๆใช้คลาสอะไรอยู่ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย